ได้มาแล้วครับ เหรียญหลวงพ่ออิฏฐ์ วัดจุฬามณีอัมพวานะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ ของเราได้นัมเบอร์ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพิธีปลุกเสก พิธีใหญ่ๆ ประมาณปีละ สิบห้า ครั้งก็ประมาณสัก สี่สิบสาม ปีก็ สี่สิบ กว่าครั้งนะครับ สวดพานยักษ์ สวดนพเคราะห์ประจำปีของวัดจุฬาตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ สามรอบ ปลุกเสกเดียวก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะหลวงพ่อก็คงจะปลุกเสกแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์รุ่นแรกครับ ทรงเต็มองค์ในทรงจำปีรุ่นแรกนะครับ รุ่นเจริญพรบน ใครพบเจอใครพบเห็นก็ขอให้เจริญเจริญเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สาธุครับ สาธุ